ภาค 1 2 3 เป็นต้นเป็นประธาน เจริญพรท่าน สาธุชนทั้งหลาย มีท่านอเนกภัทรประสิทธิ์ ผู้เป็นเจ้าภาพลูกนิมิต และคณะ ในวันนี้วัดป่ามหาวีรวงศ์ ก็ถือว่ามีอุโบสถ ต้องตามพระพุทธบัญญัติ สำหรับที่จะประกอบกิจกรรม สังฆกรรม ของคณะสงฆ์ ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ โดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และคณะสงฆ์ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ต้น เป็นลำดับเช่นการสวดถอนสีมาเป็นต้น และจนถึงที่สุดในวันนี้ มีการสมมติสีมา ฝังลูกนิมิต เพื่อเป็นเขตแดนให้รู้ว่าสถานที่แห่งนี้ เป็นที่ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ ไม่มีใครจะสามารถ มายึดครอง หรือมาอ้างสิทธิได้ เป็นสิทธิที่พระเจ้าอยู่หัวนั้น โปรดพระราชทาน ให้แก่คณะสงฆ์ และวันนี้ท่านทั้งหลายได้มาร่วมในพิธี ก็ถือว่าเป็นกำลัง ให้วัดป่ามหาวีรวงศ์นั้น ได้มี ทุนทรัพย์ ในการที่จะประกอบกิจกรรมอันเป็นสาธารณกุศล ได้ต่อไปอีกจำนวนหนึ่ง ถึงแม้วัดนี้จะสร้างเสร็จเรียบร้อย สมบูรณ์แล้วก็ตาม แต่ข้อสำคัญต่อไปก็ต้องมีทุนรอนไว้ เพื่อบูรณะซ่อมแซมในโอกาสต่อไป วัดนี้ถือว่าเป็นวัดขนาดเล็ก ซึ่งตามประสงค์ของอาตมาแล้วก็ไม่อยากจะสร้างให้ใหญ่ เพื่อเป็นภาระแก่คน สาธุชนทั้งหลาย อาจจะทำเป็น พอประกอบสังฆกรรมได้ ให้พระภิกษุสามเณรอยู่ได้เป็นผาสุกพอสมควร และญาติโยมได้เข้ามาเพื่อปฏิบัติธรรม เพียงแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าการที่เสนาสนะใหญ่ก็ดี หรือที่วิจิตรพิสดารก็ดี นั้นไม่ใช่เป็นเครื่องบ่งบอก ถึงสัจธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ที่การประพฤติดีปฏิบัติชอบ ของชาวเราตั้งแต่พระภิกษุสามเณรเป็นต้นไป ตลอดถึงสาธุชนผู้เป็นพุทธสาวกเป็นพุทธบริษัท ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นี้ยิ่งกว่าการสอบสร้างไหนๆ เพราะฉะนั้นถึงแม้สถานที่นี้จะเล็ก ไม่ใหญ่โตนัก แต่อยากให้เป็นสถานที่ที่ชาวเราพุทธบริษัทนั้นได้เข้ามาใช้ประโยชน์ ได้เข้ามาประกอบศาสนกิจ ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมตามหลักธรรมคำสั่งสอน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วัดของเราเกิดขึ้นในหมู่บ้านใดก็ดี ก็มีจุดประสงค์ว่าอยากให้ชุมชนในหมู่บ้านนั้น ได้มีสถานที่ปฏิบัติธรรม ได้มีพระเข้าไปอบรมสั่งสอน เพื่อให้คุณธรรมจริยธรรมนั้นกว้างขวางออกไปยังหมู่ประชาชน เราทุกคนต้องการให้คนในชาติในหมู่บ้านของเรานั้น เป็นคนที่มีคุณภาพ เป็นคนที่ดี เป็นคนที่สังคมพึงประสงค์เหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันดูแลรักษา เมื่อวัดนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ชาวบ้าน ที่อยู่ในละแวกนี้ก็ดี ที่อยู่ใกล้เคียงก็ดี ก็ช่วยกันมาดูแลวัดนี้ ให้ยืนยงคงต่อไป เพื่อเป็นหลักใจของชาวพุทธ ก็จะได้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอน และเป็นการก่อสร้าง บุคลากรของชาติให้มีคุณธรรมจริยธรรม อาตมาปรารภอยู่ตลอดเวลาว่า เรายังขาดคนที่มีคุณธรรม จริยธรรมอีกมาก เราต้องช่วยกันพัฒนาบุคลากรของเรานั้น ให้มีคุณภาพ มีความรู้ มีความเข้าใจ ให้มีความรู้ด้วย แต่ความรู้นั้น ก็ขอให้ประกอบด้วยคุณธรรมจริยธรรม เป็นความรู้ที่เป็นความดี ไม่ใช่เป็นความรู้ที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติไม่ดี นี่เป็นตัวอย่าง ซึ่งสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านเคยมีพระราชดำริไว้ว่า เราต้องการคนดี เราต้องมาช่วยกันสร้างคนดี ให้มากขึ้นในสังคม ให้มากขึ้นในสังคม เมื่อสังคมของเรานั้นมากด้วยคนดี สังคมของเราก็จะเป็นสังคมที่มีความสุข มีความเจริญ อยู่กันด้วยความเอื้ออาทรต่อกัน เป็นมิตรไมตรี ต่อกันเหล่านี้เป็นต้น นี่คือเป็นสังคมที่มีความสุข เมื่อวานซืนนี้อาตมาก็ไปพูดที่จังหวัดอุทัยธานี ว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเรานั้นทรงเป็นตัวอย่าง คือรัชกาลที่ 9 ท่านทำเป็นตัวอย่างว่าจะทำอย่างไร ให้คนในสังคมของเรานั้นเป็นคนดี มีพยานหลักฐานที่เคยให้สัมภาษณ์ หนังสือพิมพ์ฝรั่ง BBC เมื่อ 2523 ตอนนั้นหนังสือพิมพ์พวกนั้นก็มาสัมภาษณ์พระองค์ท่านว่า พระองค์ท่านนั้นเป็นพระมหากษัตริย์ เป็นคิงกษัตริย์ของแผ่นดินเนี่ย พระองค์ท่านมีกุศโลบายอย่างไร หรือทำอย่างไร เป็นแบบแผนที่จะให้คนในชาตินั้น สมบูรณ์ พระองค์ตรัสตอบว่าพระองค์ท่านไม่มีแผน แต่มีอย่างเดียวคือว่าทรงตื่นขึ้นมานี้นั้นทรงจะทำอะไรที่เป็นคุณงามความดี และเป็นที่ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่เยาวชนแก่ประเทศชาติ ให้ประชาชนของพระองค์นั้นมีความสุขมีความเจริญ อยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ทรงตอบโดยใจความก็เพียงแค่นี้ นี่คือเป็นพระราโชบายของพระองค์มาตั้งหลายสิบปีแล้ว และพระองค์นั้นก็ทำมาโดยตลอด เช่นนี้เราจะเห็นว่าพระราชประวัติของรัชกาลที่ 9 นั้น ทรงเป็นพระมหาบุรุษที่ชาวโลกต่างสรรเสริญยกย่อง ว่าพระองค์นั้นเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงไว้ด้วยคุณธรรมจริยธรรม เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเสียสละแก่ประชาชนราษฎรของพระองค์อย่างยิ่งใหญ่ นี่เป็นต้น ในฐานะที่เราเป็นชาวไทย อยู่ในเมืองไทย อยู่ใต้ร่มพระบารมีของ ศาสดาพระมหากษัตริย์ เราจะต้องทำตัวอย่างไร ก็ขอให้ไปคิดดู ว่าเราทำได้ไหมในความที่ พระองค์ท่านตรัสถึงความเป็นคนดีนั้น ท่านบอกว่าอยากให้ช่วยกันสร้างคนดีมากขึ้นในสังคม เราช่วยกันขนาดไหน เราเป็นผู้ใหญ่ เราเป็นตัวอย่างที่ดี แก่อนุชนหรือไม่ เหล่านี้เป็นต้น ถ้าเราเป็นตัวอย่างที่ดีแก่อนุชน แก่ลูกหลานของเรา ลูกหลานของเรานั้นก็จะเอาตัวอย่างที่ดีนั้นไปเป็นแบบอย่าง เพราะเขาเห็นว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานั้นเป็นคนดี เหล่านี้เป็นต้น ถ้าเราทำได้อย่างนี้ เชื่อมั่นว่าประเทศชาติของเรานั้นก็จะสงบสุขร่มเย็น เป็นประเทศชาติที่อุดมไปด้วยคุณธรรม และเป็นประเทศชาติที่อยู่ในอันดับ 10 ของโลกได้บ้างว่าเป็นประเทศชาติที่น่าอยู่ ประชาชนในประเทศชาตินั้นอยู่อย่างมีความสุข ซึ่ง สถิติก็จัดกันมา เป็น10 ปีแล้ว ยังไม่มีชื่อประเทศไทยอยู่ใน 10 อันดับนี้เลย เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้ว่าเรามีวัด มีพระสงฆ์ มีศาสนสถานครบบริบูรณ์แล้ว เราจะต้องปฏิบัติ อย่างจริงจัง รับศีลก็รับศีลให้อย่างจริงจัง นำไปปฏิบัติ ไม่ใช่รับแล้วออกจากวัดแล้ว ไม่มี ติดตัวไป ทิ้งไว้แค่ประตูวัดนี่ พ้นประตูวัดไปแล้วก็ไม่มีศีลเหล่านี้เป็นต้น ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่น่าจะ สรรเสริญเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้น เราในฐานะเป็นพุทธศาสนิกชน เมื่อเราเสียสละกันมาอย่างนี้แล้ว เรามาสร้างศาสนสถานเพื่อให้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนต่อไป พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าการที่จะบูชาพระองค์นั้นไม่ใช่สิ่งของดอกไม้ธูปเทียนหรือศาสนสถาน แต่พระองค์ทรงสรรเสริญการบูชาด้วยการประพฤติดีปฏิบัติชอบเป็นอย่างมากมากกว่าการบูชาอย่างอื่น ถ้าเราบูชาพระองค์ท่านด้วยการประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์แล้ว พระองค์จะ สรรเสริญว่าเราเป็นพุทธบริษัทสาวกที่ดี เป็นพุทธบริษัทที่ยึดมั่นในหลักคุณธรรมจริยธรรม และน้อมนำประเทศของเรานั้นให้เป็นประเทศชาติที่มีความสุขมีความเจริญ วันนี้ ก็ขอฝากวัดป่ามหาวีรวงศ์ไว้กับดวงใจของท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงอย่าทิ้งวัด จงมาช่วยกันดูแล ช่วยกันรักษา ให้สถานที่แห่งนี้มั่นคงตลอดไป ให้เป็นแหล่งบ่มเพาะคุณธรรมจริยธรรม ของชาวเราตลอดไปยิ่งยืนนาน ที่สุดนี้ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจบุญกุศลทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ทุกท่านถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเจริญยิ่งด้วยจตุรพิธพรชัยมงคล คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ ต้องประสงค์จำนงหมายในสิ่งใดเป็นไปโดยชอบธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงสมความปรารถนาทุกทุกท่านเทอญ ต่อนนี้ไปจงตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา วิโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอ ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณังรัตนานัง อานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ ปิฎกัตตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเต โรคา สัพเพเต พยา สัพเพ เต อันตรายา สัพเพ เต อุปัททวา สัพเพ เต ทุนนิมิตตา สัพเพ เต อวมังคลา วินัสสันตุ อายุวัฑฒโก ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวั ฑโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขโรคภยา เวรา โสกา สันตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยสวา สตวัสสา จะ อายุ จะ ชีวสิทธิ ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต
เจ้าภาพใหญ่ๆ ขออนุโมทนาด้วยนะคะ ขออนุโมทนา